เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉัน นางสาวอรทัย ปริต ครูผู้สอนแผนกวิชาการตลาดและการจัดการธุรกิจค้าปลีก วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นรายงานผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ แปด เรื่องการกำหนดส่วนผสมทางการตลาดและกลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาดค่ะ สำหรับกลุ่มผู้เรียนนะคะจะเป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่หนึ่งทับสองแผนกวิชาการตลาดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นวัตกรรมที่ใช้จะเป็นชุดฝึกทักษะการสอนเรื่องการกำหนดกลยุทธ์ส่วนผสมทางการตลาดนะคะ หลักการและเหตุผลในเรื่องของการทำแผนการจัดการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะ สืบเนื่องมาจากว่าในการจัดการเรียนรู้รายวิชาหลักการตลาดจะมีการกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ไว้คือ หนึ่ง เข้าใจเกี่ยวกับหลักการตลาด สอง สามารถวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางการตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภค สาม สามารถกำหนดส่วนผสมทางการตลาด สี่ สามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลทางการตลาด ห้า มีเจตคติและกิจนิสัยที่ดีในการดำเนินงานด้วยความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย สนใจใฝ่รู้ มีความคิดสร้างสรรค์และอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม จากการสังเกตนะคะ การในการกำหนดให้ผู้เรียนกำหนดส่วนผสมทางการตลาด และการเขียนกลยุทธ์การตลาด และจากการตรวจผลงานที่ผ่านมา เราจะพบประเด็นปัญหาที่สำคัญคือนักศึกษาขาดทักษะในการกำหนดส่วนผสมทางการตลาด โดยเฉพาะในเรื่องของการเขียนกลยุทธ์การตลาดเชิงสร้างสรรค์ คือเขียนได้ไม่ครบตามองค์ประกอบที่กำหนด เขียนได้ไม่ครอบคลุมเนื้อหา หรือบางครั้งคัดลอกผลงานเพื่อนส่ง ไม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียน ส่งผลให้การเรียนทางด้านวิชาการตลาดอยู่ในระดับต่ำ ดังนั้นครูจึงแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ โดยการสร้างรูปแบบชุดฝึกทักษะการสอน ในเรื่องของการพัฒนาทักษะการเขียนกลยุทธ์การตลาดเชิงสร้างสรรค์สำหรับเป็นแนวทางในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีกระบวนการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นการบ่มเพาะทักษะการเขียนกลยุทธ์การตลาด ซึ่งถือว่ามีความจำเป็นในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะในการเรียนสายอาชีพและอาชีวศึกษา ที่ผู้เรียนที่จบมาทางด้านสายอาชีพนี้ มีแนวโน้มสูงที่จะเป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นผู้ประกอบการหรือสตาร์ทอัพ ซึ่งผลลัพธ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ ก็ได้มีการ จัดทำให้สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ด้านความรู้ข้อที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ จุดหนึ่ง นั่นก็คือข้อแรกบอกความหมายของส่วนผสมทางการตลาด โดยดูผลลัพธ์ทางการเรียนของผู้เรียนจากการใช้เกมคาฮูททดสอบความเข้าใจและการมีส่วนร่วมในการตอบสนองการเรียนค่ะ โดยมีผลคะแนนต้องผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไป ซึ่งจากการจัดการเรียนการสอนในในตามแผนนะคะ จะพบว่ามีผู้เรียนจำนวน ห้า คนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ก็จะมีการ จัดให้ซ่อมเสริมนะคะ เพื่อให้ผ่านเกณฑ์เป็นครบตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ และจุดประสงค์การเรียนรู้อีกข้อหนึ่งข้อ สามจุดหนึ่งจุดสอง ด้านความรู้นะคะ ผู้เรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับกลยุทธ์ของส่วนผสมทางการตลาด โดยดูผลลัพธ์ทางการเรียนของผู้เรียนและสังเกตพฤติกรรมนะคะ โดยใช้แบบประเมินพฤติกรรมรายบุคคล และการมีส่วนร่วมในการตอบสนองทางการเรียน ซึ่งผู้เรียนจะต้องมีผลคะแนนผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไปนะคะ ตัวที่ใช้ก็คือแบบบันทึกคะแนนตามจุดประสงค์การเรียนรู้ด้านความรู้นะคะ ซึ่งจากตารางที่กำหนดไปนะคะ เราจะเห็นว่าผู้เรียนนะคะ สามารถผ่านเกณฑ์ได้ร้อยละ เจ็ดสิบ ขึ้นไปทุกคนค่ะ นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ด้านทักษะนะคะ process หรือ skill นะคะ ตัวนี้ก็คือกำหนดให้ผู้เรียนเขียนกลยุทธ์ของส่วนผสมทางการตลาดให้เหมาะสมกับสินค้าหรือบริการ เราจะดูผลลัพธ์ของผู้เรียนจากการตอบในชั้นเรียน การนำเสนอแผนกลยุทธ์การตลาดเชิงสร้างสรรค์ และการสังเกตประเมินผลพฤติกรรมรายบุคคล แบบประเมินผลตัวนี้นะคะ ก็จะนำเสนอผลในเรื่องของการมีส่วนร่วมทางการเรียนนะคะ แล้วก็มีผลคะแนนทุกคนจะต้องมีผลคะแนนผ่านเกณฑ์คือร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไปนะคะ ซึ่งจากตัวอย่างนี้นะคะ ใน จุดประสงค์ข้อนี้ก็จะพบว่าผู้เรียนทั้งหมดผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบนะคะ และจุดประสงค์ข้อที่ สามจุดสาม ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบบบันทึกคะแนนนะคะ ในเรื่องของนักศึกษารับผิดชอบ ตรงต่อเวลาสนใจใฝ่รู้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ โดยจะสังเกตในเรื่องของการ ทำกิจกรรมนะคะ แล้วก็เรื่องของการทำต่อพฤติกรรมต่างๆ ซึ่งจะพบว่าผู้เรียนมีคะแนนที่ผ่านเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบขึ้นไปทุกคนนะคะ ทีนี้ในเรื่องของผลลัพธ์การเรียนในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น จะพบว่าผู้เรียนมีผลการเรียน สองขึ้นไปนะคะ สองคนไปทุกคน ซึ่งในการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ปรากฏไปนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการศึกษานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างหลักสูตร การใช้หลักสูตรนะคะ แล้วก็เอามาจัดทำในเรื่องของการ ดูจุดประสงค์รายวิชา สมรรถนะรายวิชา และคำอธิบายรายวิชา และก็มาตรฐานวิชาชีพของสาขาวิชามาจัดทำตารางวิเคราะห์หลักสูตร สาระการเรียนรู้ สมรรถนะประจำหน่วย และออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนในแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ และก็จะมีในเรื่องของการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีรูปแบบหลากหลายนะคะ เพื่อปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับผู้เรียนแต่ละบุคคล และก็จะมีในเรื่องของการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนนะคะ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณภาพ รวมทั้งการจัดทำข้อมูลสารสนเทศต่างๆนะคะ มีการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกคิดวิเคราะห์ต่างๆ แล้วก็มีในเรื่องของการใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายนะคะ ก็คือจะประเมินทั้งด้านความรู้ ด้านทักษะกระบวนการ และก็เรื่องของคุณลักษณะที่พึงประสงค์รวมถึงสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน นอกจากนี้ก็คือเน้นการประเมินตามสภาพจริง นะคะ และก็จะมีเรื่องของการวัดและประเมินผล ความรู้จากผลงานและก็ชิ้นงานของผู้เรียนรวมทั้งการนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ เราจะเห็นว่าจะมีทั้งในเรื่องของการให้ผู้เรียนนะคะ ไปจัดทำสื่อต่างๆผ่านโซเชียลมีเดียเช่น TikTok หรือ YouTube นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะการสื่อสารในระดับคุณภาพดีขึ้นไป ก็จะมีในเรื่องของการวัดประเมินผลจากการทำงานกลุ่มนะคะ ก็อยู่ในระดับคุณภาพดีขึ้นไปนะคะ ทีนี้ผลงานที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในเรื่องของการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ แปด นะคะ ข้อแรกก็จะเป็นชิ้นงานที่เกิดจากการปฏิบัติจากใบกิจกรรมนะคะ ก็คือจะเป็นในรูปของแบบฟอร์ม ทักษะการเขียนกลยุทธ์การตลาดเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งนักศึกษาจะต้องคิดธุรกิจขึ้นมาเอง เป็นกลุ่มกลุ่มละ ห้า คนนะคะ ก็จะมีในเรื่องของทั้งการวิเคราะห์ สวอต จุดแข็งจุดอ่อน การวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภค การกำหนดกลยุทธ์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีจะเห็นได้ว่าจากกิจกรรมนี้ผู้เรียนนะคะ ก็จะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเกณฑ์ค่าเป้าหมายที่วิทยาลัยกำหนด แล้วก็ไม่มีนักเรียนที่มีผลการเรียนเป็นศูนย์รอแล้วก็มศนะคะ นักเรียนมีระดับทักษะและกระบวนการคิดวิเคราะห์ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่เกณฑ์กำหนด นักเรียนมีชิ้นงานผลงานที่สะท้อนความคิดขั้นสูง เช่นการคิดวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การประเมินค่าและความคิดเชิงสร้างสรรค์ของชิ้นงาน โดยใช้ความรู้และเนื้อหาทางหลักการตลาด เช่นการวิเคราะห์ สวอต การวิเคราะห์ หก ดับเบิลยู หนึ่ง เอช การออกแบบบรรจุภัณฑ์ด้วยโปรแกรม Canva เป็นต้นนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือผลงานของผู้เรียนที่เกิดขึ้นจากการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน และสามารถใช้เป็นสื่อเพื่อที่จะใช้กับรุ่นน้องที่จะเข้ามาเรียนในครั้งต่อไปเพื่อให้มองเห็นภาพหรือวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ ขอบคุณค่ะ